สวัสดีครับผมพบกับเราครับพังสมหญิงพังส้มโอครับสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้นะครับผมพามาดูพี่ส้มโอครับ วันนี้นะครับอาการของพี่ส้มโอนะครับยังยังซึมซึมนะครับผม ยังซึมแต่ว่ากินอาหารอยู่นะครับเนี่ย อันนี้ผมก็เลยพาน้องเดินออกมาอยู่ในร่มหน่อยนะครับ แต่อาการยังซึมซึมอยู่ครับผมแต่ว่ายังกินหญ้าอยู่นะครับ ยังซึมนิดหน่อยนะครับ ยังซึมนะครับ นี่ปล่อยให้กินไม้ไผ่ก่อนนะครับเดี๋ยวไปหากิ่งไม้กิ่งอะไรมาให้เขากินนะครับ นี่นะครับ แต่อาการยังดีกว่าเมื่อวานนะครับเมื่อวานซึม นะครับยืมซึมนะครับแต่ว่าตัวก็เย็นด้วยนะครับเมื่อวานแต่เดี๋ยวนี้ตัวอุ่นแล้วนะครับ ก็ยังซึมซึมนิดหน่อยนะครับยังไม่กระปรี้กระเป๋าเท่าไหร่ นะครับ การอัปเดตล่าสุดของพี่ส้มโอนะครับผม ก็ฝาก <coughs> ฝากบอกแม่ เอฟ เอฟ ซี แม่ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับนี่ครับอาการ ของพี่ส้มโอเรานะครับก็ยังซึมนิดหน่อยนะครับ อาการยังซึมนิดหน่อยแต่ว่ากินหญ้า ก็ดี ยังไม่เต็มร้อยเท่าไหร่นะครับแต่กินอยู่นะครับแต่ยังไม่เต็มร้อยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ เรื่องการกินนะครับ ก็ขอบคุณนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์นะครับขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ นี่นะครับ ให้พี่ส้มโอหายเร็วๆนะครับผมไม่ต้อง ซึม ไม่อยากให้ซึมเลยนะครับ พอดีนะครับโทรไปหา ไอ้ <coughs> หมอที่ สวนสัตว์นะครับเขาจะให้หญ้ามากินนะครับ เป็นเป็นยานะครับเป็นยานะครับไม่ใช่หญ้านะครับเป็นยานะครับ เผื่อน้องจะถ่ายท้องหรืออะไรแบบนี้ครับเขาจะให้กินหญ้าถ้าไม่มีแรงมีอะไร เขาก็จะให้ไปนะครับไปโรงพยาบาลไปใส่น้ำเกลือไปดูอาการนะครับ แต่ตอนนี้อาการน้องยัง กระปี้กระเป๋าอยู่นะครับแต่ตัวเย็นยังเย็นนิดหน่อยนะครับ ยังซึมๆแบบนี้นะครับผม นี่ ก็ต้องขอบคุณ เอฟ ซี นะครับต้องที่ห่วงใยนะครับที่คอย <coughs> คอยคอมเมนต์นะครับคอยคอมเมนต์คอยดูแลนะครับคอยดูแล ทางอ่า ทางที่ส้มโออ่ากับน้องสมหญิงนะครับ ก็ขอบคุณอย่างมากเลยนะครับผมวันนี้ผมก็เลยพาน้องมานะครับจะ น้องมาเดินเล่นนะครับมา ว่าน้องยัง เดินยังไง นะครับ ว่าอาการเป็นยังไงผมก็เลยลองลองเช็คเช็คดูนะครับ แต่ก็กินยังไม่ปกตินะครับก็กินเฉยๆเรื่อยๆแบบนี้นะครับยังไม่เต็มร้อยนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับ ครับ แต่เมื่อวานนะครับเมื่อวานไม่ได้เอาเขาไปไลฟ์อ่า ขายออนไลน์นะครับกับน้องสมหญิงเราไม่ได้เอาไปนะครับ วันนี้ก็สงสัยไม่ได้เอาไปนะครับไม่ได้เอาไปนะครับเพราะว่าผมต้อง ให้อยู่บ้านนะครับต้องดูแลเขานะครับต้องดูแลเขา วันนี้ก็เลยนะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับมาอัปเดตให้ดูนะครับ ว่าน้องส้มโอว่าที่ว่าไม่สบายอาการเป็นยังไงนะครับ แต่ตอนเช้านี่นะครับกินผมให้กินนะครับตอนเย็นพอตอนเช้ามา ท้องจะอืดๆนิดหน่อยครับแต่ว่ายัง ยังยังยังออกอึหรือออกขี้อยู่นะครับขี้ยังเป็นก้อนอยู่นะครับขี้ขี้ยังไม่เหลวนะครับนี่ ก็เลยพาไปที่ป่าไปให้เขากินรากไม้รากอะไรนี่ครับผมเดินไปเขาก็กินนะครับกินนะแต่ว่า ไปดูตอนเที่ยง เขาขี้ออกตั้งเยอะเลยนะครับขี้เป็นก้อนนะครับขี้ไม่ ไม่เหลวไม่เป็นน้ำนะครับ นี่ครับก็เลย ให้เอาเขานอมาลงน้ำนะครับเอามาลงน้ำก็เลยมาปล่อยกินให้กินอยู่ ไม้ไผ่แถวๆหลังบ้านนี่ครับว่าจะเป็นยังไงครับว่าเขาจะจะกินไหมก็เลยปล่อยดูเขากินก็เลยปล่อยให้เขากินอยู่ตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วตอนเย็นๆค่อยเอากลับบ้านนะครับ แต่วันนี้นะครับวันนี้คงไม่ได้เอาน้องไปนะครับจนกว่าน้องจะหายปกตินะครับ ให้ร้อยเปอร์เซ็นต์เหมือนเดิมนะครับถึงจะเอาน้องสองเชือกไปไลฟ์สดนะครับ ก็เมื่อวานนะครับไปช่วยเขาช่วยฟานต้นนะครับไปช่วยไลฟ์ ขายอาหารช่วยช้างตกงานนะครับที่บ้านศาลานะครับก็ไปช่วยนะครับอยากเป็นส่วนหนึ่งของ เอ่อ ชาวช้างตกงานอยากจะเป็นสะพานบุญนะครับอยาก อยากจะช่วยนะครับ อยากเป็นส่วนร่วมกับฟานต้นนะครับที่ เขาเคยช่วยเราเราก็อยากไปช่วยเขาแบบนี้นะครับผมก็เมื่อวานก็ไปนะครับไปทุกวันนะครับบางทีก็ไม่ได้ ไม่ได้ไลฟ์กับช่องพังสมหญิงกับพังสมโอนะครับเขาจะให้อ่า กับช่องเขานะครับพังไอสายฝนวัดป่าเจียงนะครับ ก็ช่วยกันไลฟ์นะครับบางทีเขาก็จะให้ช่วย อ่าเป็น พิธีกรให้เขานะครับช่วย คนละครั้งแบบนี้นะครับ ก็เมื่อวานก็ได้ไปช่วยเขานะครับไปช่วยไปช่วยทุกวันแหละครับผมแต่ว่าบางทีไม่ได้เอาทางช่องพังสมหญิงกับพังสมโอไปนะครับ บางทีก็เอาช่องเราไปไปด้วยไปช่วยเขานะครับอย่างเมื่อวานก็เอา ช่องของพี่สมหญิงไปช่วยเขานะครับเมื่อวานนะครับ แต่วันนี้ยังไม่รู้นะครับว่า ต้องดูแลดูดูแลน้องอ่าดูแลพี่ส้มโอก่อนนะครับบางทีก็คงไม่ได้ไปนะครับ ก็ มาดู อยากจะดูแลเขาก่อนนะครับ นี่นะครับ ก็ฟานต้นนะครับเขาบอกว่าถ้าอาการยังไม่ดียังไม่ต้องไปก็ได้นะครับให้อยู่บ้านก่อนนะครับ หรือไม่ ถ้าเกิดน้องส้มโอเราหาย ฟานต้นขอแนะนำว่า อยากให้ผมเนี่ย ไลฟ์อยู่ที่บ้านกับน้องสมหญิงเราสองเชือกนะครับ ผมก็เลยว่ามันผมมันไลฟ์ไม่เป็นนะครับไลฟ์ไม่เป็น ค่อยพูดพูดไม่ค่อยเป็นนะครับพูดไม่ค่อยเป็นบางทีก็อ่านไม่ค่อยออกด้วยนะครับผม ผ่านต้นก็บอกว่าต้องหาน้องๆหรือหลานๆนะครับไปช่วยตอนเย็นๆนะครับผ่านต้นก็ขอแนะนำอย่างนี้นะครับ <coughs> บอกว่าบางทีมันจะถึงหน้าฝนแล้วครับ อยากให้น้องนะครับอยากให้น้อง มีนะครับมีโรงหรือมีซุ้มเล็กๆอยู่ครับสองเชือกนะครับ พี่ส้มโอกับน้องสมหญิงเราครับผม ก็ฟานตนก็ขอแนะนำแบบนั้นนะครับผมว่า ไล่ ไล่ทุกวันนะครับแต่เอาทีละน้อยนะครับเผื่อได้ คะแนนไปสร้าง ซุ้มนะครับสร้างโรงช้างให้กับน้องสองเชือกนะครับ เพราะว่าจะถึงใกล้ถึงหน้าหน้าฝนแล้วนะครับ อยากให้น้องอยู่แบบดีๆหน่อยเขาบอกว่าแบบนี้นะครับก็น้อง ก็สงสัยน้องจะมี ตั้งครรภ์แบบนี้นะครับน้องสมหญิงเราก็เก้าเดือนแล้วนะครับจะเข้าสิบเดือนแล้วนะครับจะเข้าสิบเดือนแล้วครับแต่อาการเขาผิดปกติ เยอะเลยครับน้องสมหญิงเรา แต่ผมว่าก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ บางท่านก็บอกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะติดหรือจะมีน้องนะครับ แต่ผมต้องขอโทษบอก เอฟ ซี นะครับว่า <coughs> ว่า ผมอยากจะขอไลฟ์ อยู่บ้านนะครับ อยากให้ เอฟ ซี คอมเมนต์ว่า จะยังไงแบบนี้นะครับผม สมมติว่าผมไลฟ์อยู่บ้านแบบนี้จะมี เอฟ ซี ติดตามไหมหรือยังไงครับก็ ต้องแล้วแต่ เอฟ ซี นะครับบางที เอฟ ซี น้อยนะครับช่องเรานะครับ เอฟ ซี น้อยบางทีกลัวไลฟ์ ขายไปก็ บางทีไม่ได้นะครับ ก็ฟานต้นก็บอกว่าไม่ได้ไม่เป็นไรอะไรนิดหน่อยก็เอาไปตามนั้นแหละเอาที่ละเน็ตที่ละหน่อยนะครับ เพราะว่าฟานต้นอยากให้น้องมี ที่อยู่นะครับ สงสารน้องสมหญิงครับพี่ส้มโอนะครับเพราะว่า น้องได้ ตั้งครรภ์แบบนี้นะครับแต่ฟานต้นก็บอกว่า ก็ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะครับ น้องสมหญิงเรานะครับแต่อยากให้น้องว่าอยู่ มีโรงมีอะไรให้เขาอยู่แบบนี้นะครับ แต่ว่าเขาผมสังเกตมันผิดปกตินะครับที่บางที ตอนมาใหม่ๆเขาจะเดินโอ้โห กระปี้กระเป๋าเดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเดินเท่าไหร่นะครับกินก็กินกินเยอะนะครับเดี๋ยวนี้ แต่ก่อนไม่ค่อยตะกะเท่าไหร่นะครับไม่ค่อย จะกินเยอะเท่าไหร่นะครับ แต่เดี๋ยวนี้อะไรมากินหมดเลยนะครับน้องสมหญิงเรานะครับน้องสมหญิงเรากินหมดเลยนะครับ กินแล้วก็ท้องออกด้วยนะครับท้องแล้วก็นมนะเริ่ม นมเขาก็เริ่มผิดปกตินะครับเริ่มจะ อ่า ใหญ่ขึ้นนิดหน่อยนะครับเริ่มเริ่มใหญ่นะแบบนี้นะครับผมผมก็เลยดูว่าเออ มันอาจจะใช่นะครับ แต่ยังไม่ฟันธงนะครับแต่ยังไม่ฟันธงผมว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับต้องรอให้ถึงสักหนึ่งปีแบบนี้นะครับ รอให้สักถึงหนึ่งปีแบบนี้นะครับ ถึงรู้เลยนะครับถึงจะรู้นะครับ ก็ฝากบอก เอฟ ซี ด้วยนะครับว่าช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับผมสมมุติว่า ฟานของพี่ส้มโอครับ น้องสมหญิงนะครับจะไลฟ์สดอยู่ที่บ้านนะครับหาคะแนน ทำอ่าทำซุ้มเล็กๆเพื่อให้เขาอยู่สองเชือก ว่าจะจะเป็นยังไงครับว่าจะเป็นยังไงครับอ่าฝากบอก เอฟ ซี ช่วยคอมเมนต์ด้วยว่าว่า เป็นไปได้ไหมหรือยังไงนะครับผมก็ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับผม ฝากคอมเมนต์ด้วยนะครับแล้วก็ฝากกำลังใจด้วยนะครับให้น้องๆสองเชือกด้วยนะครับ อ่าช่วยติดตามด้วยนะครับช่วยติดตามด้วย นี่ก็ประมาณนี้นะครับประมาณนี้นะครับ นี่ก็มาปล่อยให้เขากินกินไม้ไผ่ก่อนนะครับ สี่โมงห้าโมงถึงจะเอาน้องเข้าบ้านนะครับ นี่นะครับแล้วก็ครับขออีกเรื่องหนึ่งนะครับผม ก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมฝากโครงการด้วยนะครับว่าเป็นไปได้ไหมนะครับ ที่ว่าจะทำซุ้มเล็กๆให้เขาอยู่สองเชือกนะครับ เพื่อจะได้หลบแดดหลบฝนนะครับ ขอกำลังอ่าขอ ขอแม่แม่ เอฟ ซี ผู้ใจบุญนะครับว่า ช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับว่า จะ ทำเล็กๆได้ไหมหรือยังไงครับช่วยคอมเมนต์ด้วยว่ามันเป็นไปได้หรือเป็นไปไม่ได้นะครับ ที่ว่าจะทำ ซุ้มเล็กๆให้เขาอยู่นะครับ ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้แหละครับผมก็ คลิปนี้ก็มาดูน้องพี่ส้มโอนะครับ ยังซึมๆนิดหน่อยนะครับยังซึมนิดหน่อยกินหญ้าก็ยังไม่ถึงเต็มร้อยนะครับ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อยู่นะครับนี่ เดี๋ยวจะเอาหญ้าให้คุณหมอ จากคุณหมอนะครับมาให้เขากินนะครับแล้วก็รอดูอาการพรุ่งนี้อีกว่าเขาจะเป็นยังไงนะครับ ก็คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับกดติดตามด้วยกดกระดิ่ง กด subscribe ด้วยนะครับผม ก็สวัสดีนะครับผม ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับผม